อย่าเพิ่งเพิ่งได้ยัง อ่ะไปละ อืม นี่ มันก็กินเลยประเดิมดกเลยอุ้ย อืม อืม สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ เป็นช่องน้องใหม่นะครับต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับวันนี้เราก็จะมารีวิวมาม่าที่เราเคยกินนะผมว่าทุกคนก็น่าน่าจะเคยกินมาม่าแล้วแต่แต่ละยี่ห้อมันก็จะมีความแตกต่างแล้วก็ไม่เหมือนกันวันนี้ก็หยิบมาสอง สามยี่ห้อนะครับสองยี่ห้อแรกก็เป็นยำยำ หมูสับแล้วก็มาม่าหมูสับ มีต้มยำกุ้งของมาม่าต้มยำกุ้งของยำยำแล้วก็ต้มยำกุ้งของควิก แล้วก็มีต้มยำหมูสับของมาม่าและต้มยำหมูสับของควิกเรามาดูซิว่าเนี่ยสามยี่ห้อเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมีความแตกต่างความ เขาเรียกรสชาติมันแตกต่างกันยังไงแล้วก็ เอ่อมันน่ามันจะอร่อยแตกต่างกันยังไงเราสองคนก็จะมารีวิว แล้วก็จะมา เอ่อเป็นช่องเอ่อรีวิวนะก็อาจจะพูดไม่เป็นพูดไม่ค่อยเก่งก็เลอะเทอะบ้างอะไรบ้างก็ฝากติดตามด้วยก็ได้ครับกับช่องใหม่นะครับเรายังไม่มีช่องเนาะเดี๋ยวค่อยคิดกันเอาทำเป็นคลิปแรกประเดิมมันก่อนกันแล้วกันนะ เรามาเริ่มของ ยำยำก่อนดีกว่าหมูสับ ว่ารสชาติเป็นยังไงแล้วก็เส้นเป็นไงในเนี้ยมึงหิวเหรอมึงหิว
ใช่
<laughs> มึงก็หิวอย่าเพิ่ง อันเนี้ยเราใส่น้ำร้อนไปแล้วประมาณสามนาทีผมว่ามันน่าจะพร้อมที่จะเริ่มเริ่มกินและเริ่มชิมได้ ผมเอาขอเนี่ยลงก่อนนะครับเป็นเอ่อต้มยำเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นนะครับเราจะดูว่าเป็นต้มยำกุ้งมีทั้งหมดสามยี่ห้อแล้วก็สามรสชาติเดี๋ยวเรามาเริ่มของมาม่าก่อนเป็นหมูสับ อันนี้นะครับ นี่อ่ะ อันนี้เป็นของนี่ต้มยำเป็นหมูสับนะแล้วเดี๋ยวเราให้น้องน้องชื่ออะไรครับผม
ที่หนึ่ง
ชื่อน้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวให้น้องหนึ่งเป็นคนชิมแล้วก็ดูซิว่า
ได้เรื่อง
อ่ะลองเปิดน้องหนึ่งเปิดดูลูก ลองเปิด ขยุ่มขยุ่มสูงด้วย อ่ะเปิดเลย
พี่เจ๋ง
ฮะ เห็นปะ เห็นเห็น มึงคนก่อนเสร็จมึงรีบมึงเหมือนมึงหิวว่ามึงอ่ะเดี๋ยวผมจะขอขยับเนาะจะได้ให้เห็นว่าน้องเออน้องเขาได้เออกินเป็นยังไงเนาะประมาณนั้นอันนี้เอามาโชว์โชว์ก่อนแล้วกัน อันนี้มานี้มาอยู่ตรงกลางสิอ่ะคนยังคนยัง
มันเนาะ
มึงชิมน้ำหรอมะ มันเป็นยังไงวะ เฮ้ยดมกินก่อนดมกินก่อน กลิ่นมันก็หอมหอมนะต้มยำใครเคยกินบ้างอ่ะ ออกเค็มๆหรอ ลองชิมลองชิมน้ำก่อนลองชิมน้ำก่อน ลองชิม เป็นไงวะ ดีไหม หรือว่าเค็ม
อร่อย
จริงเหรออร่อยมึงหิว
เค็ม
มันก็ ก็เค็มๆเนาะ แล้วแล้วเส้นนะลองลองชิมเส้นมั้ยเอางี้ อันนี้ชิมน้ำก่อนอย่าเพิ่งกินเส้นนะ มาอันนี้ของ มาม่าต้มยำเอ้ยมาม่าหมูสับ เดี๋ยวเราลองลองเอาเอ้ยมามาคู่ๆกันเลยเดี๋ยวกินลองเส้นวุ้ยทำไมมันอืดกว่าล่ะลูก
ใส่อันแรกเลย
ความความความต่าง ผมว่าของ ยำยำอะความเข้มข้นดูสีความเข้มข้นอะมัน มันเข้มข้นกว่า รสชาติไม่รู้ลองลองชิมรสชาติดิ แต่มันใสอะใสเนาะ ใส น้ำเท่ากัน
จืด
จริงเหรอ เออเฮียจืด <laughs> มาลองเส้นมะ ไอลองเส้นของของยำยำหมดเด้ น้ำเท่ากันนะน้ำเท่ากันเลยเนี่ยแต่มันอันเนี้ยไอของ ของมาม่าเนี่ย มันดูจืดกว่า แต่ความแตกต่างของของของมาม่าสองยี่ห้อเนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างคือหนึ่ง อย่างมาม่าเนี่ย กินไม่เรื่อยเลยกินไม่เรื่อยเลยไม่ต้องสนใจเดี๋ยวกูคุยเอง ความแตกต่างของมาม่าเนี่ยมันคงหิวไอ้เนี่ยเพิ่งกลับมา ความแตกต่างของมาม่าเนี่ยมันมันของยี่ห้อมาม่าเนี่ยมันเป็นเครื่องปรุงที่ใส่ซองแล้วแล้วเราก็มาตัด รีดใส่ในในแก้วเนี่ยมันอาจจะมีความเข้มข้นต่างกว่า ยำยำมั้งเพราะยำยำอ่ะเขาใส่เครื่องปรุงมาให้เลยเราก็เทน้ำร้อนเราก็รอได้เลยแต่เนี้ยเราเราต้องแกะซองแล้วฉีกซอง เลยมันก็จะเป็นรสชาติอาจืดกว่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แล้วเส้นเป็นไงบ้างครับ
อร่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องลองเสร็จแล้วลองชิมนี่ครับ น้องคงหิวอ่ะเอาลองชิมนี่ซิว่าเส้นต่างต่างแบบไหน มันจะนุ่มหรือเปล่าเดี๋ยวผมชิมบ้าง อืม มันอร่อยกว่า เออวะ
จืด
อันนี้จืดเนาะ ก็น้ำเท่ากันนะ อ่ะขอชิม กินไป เออ
อันนี้อร่อย
เออมันจืดอะมันใสอยากอยากให้เห็นจังเลยว่ามันมันใสมากอะครับผม มันน้ำมันใสๆอะ หมูชิมก่อน เดี๋ยวเส้นข้าวเหนียวอยู่นะ อืม ยังไงวะ ไม่ไม่ได้อันเนี้ย
จืด
มันจืดมากครับ เอางี้ เดี๋ยวค่อยสรุปมาต้มยำดีกว่า มาต้มยำเอาวางไว้อันนี้อันนี้ไปแล้วนะ อันนี้ไปแล้ว มีความแตกต่างเห็นได้ชัดมาต้มยำของต้มยำของยำยำก่อน โอ้แต่สูสี ดูสีเขาดิดูเข้มอยู่นะเนี่ย ไหนวะกล้องเนี่ยดูสีเข้มอยู่อ่ะน้องน้องหนึ่งคนลูก เหมือนกัน ความเข้มมันต่างกว่าผมว่ามันน่าจะเป็นของเกี่ยวกับเกี่ยวกับ เครื่องปรุงในซองที่เราเราตัดออกมาแล้วบีบอ่ะอาจจะบีบไม่หมดแต่อันเนี้ยมันเป็นเครื่องปรุงที่เขาใส่มาในแก้วเลย เลยทำให้ดูเข้มข้นกว่าเนอะดูสีมันน่าน่ากินกว่าปะ อันนี้ ดูค่อนข้างนั่น อย่าเพิ่งหิวมึงหิวกูรู้
ของกูเอง
อันนี้ต้มยำของควิก เฮ้ยกลิ่นอันนี้หอม ต้มยำควิกก็คล้ายๆกันนะครับมันรสชาติมันก็สี ดูดมกลิ่นสามกลิ่นดิ มองกันบ้าง อันนี้ดูดูดูเป็นเครื่องต้มยำมากเหมือนมีกลิ่นข่าด้วยข่าตะไคร้อันเนี้ยเครื่องปรุงค่อนข้างชัดเจนกว่านะ อันนี้เป็นต้มยำกุ้งแบบ basic basic แบบที่เราเคยกินมา
อันนี้กินหอมสุดอะ
เนาะ น้องบอกว่าอันไหนอันไหนหอมสุด
อันน่ะ
อันนี้หอมสุด ดูสีมันดูเข้มกว่าด้วยดูน่ากินกว่าของยำยำนะเดี๋ยวเรามาลองชิมน้ำก่อนขอชิมน้ำของของควิกดิ ควิกลองชิมน้ำ ควิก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  อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูชิมนี่ก่อน อันนี้กูชิมต้มยำ
อันนี้ทวิกอันนี้ยำยำ
เฮ้ยอันนี้ยำยำ อันนี้ยำยำให้ให้น้องชิมชิมชิมยำยำก่อน อันนี้เอออันนี้คือดั้งเดิมอ่ะ ดั้งเดิม อันนี้คืออันนี้คืออันนี้มาม่า ต้มยำ อันนี้เป็นควิกลองชิมควิกดิ อ่ะลองชิมก่อนแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเพิ่งตอบนะ ผมชอบนี้
ชอบอันเนี้ย
อันนี้เข้มข้นกว่า คือเป็นต้มยำจริงนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งกินนี่เดี๋ยวพี่พี่กินนี่ ทั้งสามมาดูเส้นมา เอามากินนี่ก่อนสักคำหนึ่งเดี๋ยวกินนี่ เอาน้องก่อนเลย อือหือ น้ำมันมันก็แบบต้มยำจืดๆอ่ะ จืดๆเนาะอ่ะอันนี้ อ๋อพอก่อนชิมก่อนนะหมด มาชิมนี่มา แตกต่างเนาะ
อร่อย
นี่อ่ะควิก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 อ่ะชิมพริกก่อน อืมจืดว่ะ
อันนั้นเข้มข้น
นี่เข้มข้นกว่า เส้นดีกว่าด้วย <coughs> เนาะ ต้มยำสามยี่ห้อนี้มา เดี๋ยวเพิ่งกินหมดเดี๋ยวมาเหลืออีกหนึ่งยี่ห้อ ผมว่า เราให้ นี่เนาะ อร่อยแล้วก็ความเข้มข้นของ ของตัวน้ำและเครื่องกุ้งเกิ้งเนี่ยที่เป็นมาในในเนี้ย อันนี้จะอร่อยกว่า อันนี้แบบ มันเป็นไงอะ
จืด
จืดๆแต่มันไม่ได้จืดมากเหมือนหมูสับนี่นะ มันก็มีความเป็นต้มยำแต่มันจะเบากว่าอย่างควิกเนี่ยออกหอมๆแต่ ก็ยังเบาอันนี้เข้มข้นสุด อร่อย อันนี้เป็น อีกหนึ่งอีกหนึ่งรสชาติเรามารสชาติสุดท้าย อันนี้เป็นของ หมูสับต้มยำของมาม่า อืม กับหมูสับต้มยำของควิกมาดูดมกินก่อนดมกินก่อน อืม เฮียต้มยำอันนี้กลิ่นมะนาวแบบ
อันนี้กลิ่นหอม
กลิ่นมะนาวมาเลยอะ เออแต่นี่หอมอะ เป็นเป็นน้ำข้นว่ะ ลองลองก่อน
อันเนี้ย
อันนี้หมูสับธรรมดา อ่ะมาลองดูมาลองดูเอาลองชิมดิลองชิมของของควิกดิ อืมอันนี้มันหอมอ่ะ อันนี้มันหอม อันนี้มันหอม ลองชิมดิ
นี่ก็กลิ่นหอมไง
อันนี้อันนี้อร่อย นี่มันต้มยำเหมือนหมูสับต้มยำน้ำข้นอ่ะ สุดท้าย มันยังไงอ่ะผมว่าเอางี้ มาม่าพวกเนี้ย มันแล้วแต่คนชอบ ใครชอบอะไรก็ไปหากินเอา นะเพราะว่าบางคนอย่างผม ชอบแบบนี้คุณชอบแบบโน้นรสชาติไม่เหมือนกัน อยากกินอะไรก็ไปกิน อยากซื้ออะไรรสชาติไปกินแล้วกันแต่อันเนี้ยเดี๋ยวต้องกินให้หมดรับผิดชอบก่อน ไม่ไหวแต่ก่อนอื่นขอ กินน้ำก่อน เอางี้ ผมขอจัดการอันนี้ก่อนดีกว่า <coughs> แล้วคลิปหน้า จะมาทำอีกมันอาจจะไม่ดีเนาะคลิปนี้เพราะว่าเราเป็นคลิปแรกแล้วก็อยากลองทำสนุกสนุกดูเดี๋ยวถ้ามีอะไรดีๆนะเราก็จะมาทำให้อีกแล้วก็จะมาคุยกันมีอะไรติชมได้ฝากนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะเป็นช่องใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวงการยูทูบเบอร์ อาจจะไม่ได้เรียกร้องหรือรอบวิวสูงแต่ก็ขอดูนิดนึงและติชมได้มีอะไรติมีอะไรชมนะจ๊ะพี่จ้าพี่จ๋าพ่อจ้าแม่จ๋าไงฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งเพื่อจะได้มี ได้ดูคลิปหน้าหรือคลิปใหม่ๆมาคุณจะได้ติดตามก่อนวันนี้เดี๋ยวเราสองคนจัดการหมดปะ
ไม่รู้
ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวเราจัดการอันนี้ไปก่อนดูผมกินก่อนแล้วกันนะแล้วเป็นยังไงวันนี้ต้องบ๊ายบายไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ดูดีดูดีสัตว์โอเคเจอกันงวดหน้าคลิปหน้าอันนี้ อี พี แรกนะ อี พี สองเดี๋ยวมาเร็วๆนี้จัดไปกินเลยเอาไหน กูขอลอง
เอาเนี่ยเอาเนี่ย
เอออันนี้อร่อยจริงอันนี้อันนี้ดี แต่นี่มันจืดมากอ่ะนี่จืด จืดอ่ะกินกินกินไป อือหือ อันนี้หอมกว่าว่ะ เนาะ อันนี้มันหอมมันดูสีน่ากินกว่า
<laughs> อันนี้อร่อย
ใช่ เข้มข้นด้วย มีหน้าเด็กที่เรียนมันกินกันมันกินแบบต้มยำแบบเนี้ยตลอดเลย อันนี้ก็ดีนะ อันนี้ก็ดีป่ะนึงงั้นได้อยู่นะลองกูกินบ้างเนี่ย ผักกันก่อน อ่า อืม แต่เส้นนี้มันดูเล็กกว่าอันนี้เส้นมันดูหนากว่า ความนุ่ม แตกต่างกัน
เปลี่ยนรสชาติบ้าง
เป็นรสชาติไหนอ่ะ
จะกินนี่
อันนี้กูกินหมูสับลองกินนี้ดิ นี่ดูที่หมูสับมัน อือหือ หมูอืดว่ะ อืม อืม บ๊ายบาย บ๊ายบาย